การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายน 2563 นะครับหากคุณไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันพุธกลางคืนหรือเกิดในวันพุธกลางวันนะครับสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณนะครับพร้อมกับเวลาเกิดนะครับไว้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะดูให้นะครับว่าคุณเกิดวันพุธกลางวันหรือวันพุธกลางคืนนะครับเราจะมาทำนายดวงชะตากันในวันนี้ก็จะเป็นวันพุธกลางคืนนะครับมาดูกันว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดนะครับในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้ครับเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับเหมือนเช่นเคยครับ8จนถึง14กันยายนนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีดวงชะตาการงานที่มีทั้งเรื่องที่ดีนะครับก็คือโอกาสต่างๆที่จะเข้ามานะครับในขณะเดียวกันก็มีทั้งปัญหาอุปสรรคที่รออยู่นะครับ มาถึงในเรื่องที่ดีกันก่อนนะครับในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าไพ่8คทาเราจะพูดถึงในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆคนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสครับ เรียกได้ว่าจะเป็นโอกาสที่โคจรเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับมีโอกาสมองเห็นความก้าวหน้าการที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าจุดเดิมนะครับการเจรจาการต่อรองการตกลงใดๆต้องบอกว่าแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนครับถ้าไม่ได้รับโอกาสก็จะเป็นลักษณะของการที่จะได้รับข้อเสนอที่ดีบางอย่างซึ่งมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนมีปัญหาแล้วก็มีอุปสรรคบางอย่างที่จะต้องระวังเช่นกันนะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆต้องบอกว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคติดขัดบ้างนะครับแต่ก็จะเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะครับแม้จะเหนื่อยแม้จะหนักแต่ก็สามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ครับถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อหรือไม่ถอดใจซะก่อนนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้ครับต้องบอกว่านอกจากอุปสรรคในเรื่องงานแล้วเรายังจะพูดถึงอุปสรรคในเรื่องคนนะครับให้ระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานหรือคนที่มีอาวุโสมากกว่าคุณในที่ทำงานนะครับหรือคนที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับคุณให้ระวังการมีปัญหากับผู้คนเหล่านี้ครับเขาจะสร้างปัญหาบางอย่างให้กับคุณในเรื่องของการทำงานครับไพ่บทสรุปในดวงชะตาการงานอย่างไพ่7คทานั้นเราจะพูดถึงดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับเรียกได้ว่าบทสรุปในดวงชะตาการงานนั้นจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาบางอย่างนะครับแต่ก็จะมีข่าวดีเข้ามาเช่นกันภายใต้อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นก็ยังมีข่าวดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆเข้ามานะครับใครที่สมัครงานอยู่นะครับหรือว่าหางานต้องบอกว่าช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้มีเกณฑ์จะได้งานนะครับแต่จะมีอุปสรรคมาขวางกั้นนะครับก็ขอให้คุณนั้นเอาชนะอุปสรรคปัญหาให้ได้แล้วสิ่งที่คุณรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวดีต่างๆในเรื่องของการทำงานหรืองานที่คุณรอคอยอยู่ก็จะเป็นจริงได้ไม่ยากครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่ อุปสรรคมาพร้อมกับโอกาสนะครับสำหรับในเรื่องของการทำงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนครับ 2563 ครับ 8 จนถึง 14 กันยายนนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนมีโอกาสที่ดีในเรื่องเงินและก็มีเรื่องที่ต้องระวังนะครับในเรื่องของโอกาสที่ดีต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีบางอย่างครับซึ่งจะมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองครับโอกาสนี้ที่จะเข้ามาคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องทำอย่างจริงจังทำอย่างเต็มที่ลงมือทำอย่างตั้งใจถึงจะแปลเปลี่ยนโอกาสนี้เป็นเงินเป็นทองได้ในขณะเดียวกันครับภายใต้โอกาสที่ดีในเรื่องของเงินเงินทองทองนั้นก็มีโอกาสซึ่งนำพามาซึ่งสิ่งที่ไม่ดีบางอย่างนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ต้องระวังให้มากเช่นกันครับโอกาสที่เข้ามาในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้จะมีทั้งโอกาสที่ดีที่คุณนั้นสามารถจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองได้ในขณะเดียวกันก็จะมีโอกาสบางอย่างซึ่งจะนำพาไปสู่ การโดนหลอกหรือโดนโกงหรือการเสียเปรียบคนอื่นในเรื่องของเงินเงินทองทองครับที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะต้องระมัดระวังให้มากครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้ครับให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นระวังในเรื่องของการมีเกณฑ์ที่จะต้องขายทรัพย์สินบางอย่างด้วยความจำเป็นหรือของมีค่าบางอย่างด้วยความจำเป็นนะครับให้ระวังการเป็นหนี้สินนะครับแบบไม่ทัน ตั้งตัวหรือตั้งใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่มาจากตัวคุณเองเป็นคนก่อหรือจากคนที่คุณนั้น ต้องร่วมรับผิดชอบนะครับก็จะต้องระวังนะครับรวมถึงปัญหาทางการเงินโดยเฉพาะกับคนที่ทำค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะครับให้ระวังในเรื่องของการหมุนเงินครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะต้องมีวินัยทางการเงินให้มากนะครับระวังในเรื่องของการเงินติดขัดรวมถึงให้ระวังในเรื่องของการที่มีรายรับเข้ามาเท่าไหร่ก็มักเจอแต่รายจ่ายนะครับเก็บเงินไม่อยู่ครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้นะครับหาได้เท่าไหร่ก็มักจะใช้หมดนะครับหมดไปกับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นบ้างและไม่จำเป็นบ้างเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันพุธกลางคืนครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้อะไรที่ประหยัดได้ประหยัดอะไรที่อดออมได้อดออมนะครับ เอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านพ้นไปนะครับก็เอาใจช่วยให้คุณนั้นผ่านในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับขอให้ใช้เงินอย่างมีสติครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างนะครับมาดูกันว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายน 2563 นี้ครับต้องบอกว่าดวงชะตาความรักครับของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นไพ่7ถ้วยเนี่ยเราจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่คนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ที่จะโคจรมาพบกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่คนที่คบหาดูใจกันอยู่หรือคนโสดครับที่มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นนะครับมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคนโสดต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะได้เริ่มต้นครับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ในเบื้องต้นแล้วคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับขอให้ละวางทิฐิบางอย่างหรือว่านะครับ ความรู้สึกส่วนตัวหรือทัศนคติบางอย่างลงครับแล้วคุณจะพบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่จะเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ในดวงชะตาความรักของคุณครับ สำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่คบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นจะพัฒนาไป นะครับได้อย่างดีนะครับแม้จะมีปัญหามีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันบ้างนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายนนี้แต่เรียกว่าสถานการณ์ความขัดแย้งบางอย่างจะนำพามาซึ่งบทเรียนให้คุณและคนรักของคุณนั้นได้เรียนรู้ครับแล้วก็จะเติบโตพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านและพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้นั่นเองครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับต้องบอกว่าไม่แย่ซะเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คนโสดเองก็จะได้เริ่มต้นนะครับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่แม้จะมีอุปสรรคบ้างนะครับในขณะเดียวกันคนที่คบหาดูใจกันอยู่หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นได้เรียนรู้ครับแล้วก็ได้ก้าวข้ามผ่านปัญหาบางอย่างเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาใจช่วยนะครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนในทุกๆเรื่องราวที่คุณนั้นจะต้องเผชิญในช่วง 8 จนถึง 14 กันยายน 2563 ครับ สำหรับวันนี้นะครับดวงชะตานะครับความรัก ดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานก็จบไปนะครับคำทำนายในวันนี้นะครับคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจคำทำนายใดที่ร้ายก็ขอให้เป็นดั่งเครื่องเตือนใจให้คุณนั้นใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับจงจำไว้เสมอว่าคำทำนายนั้นเปรียบเสมือนการที่เรามีแผนที่ชีวิตนะครับแต่คนที่จะเลือกเดินในเส้นทางใดๆก็ตามนั่นก็คือตัวของเราเองครับจงเลือกในแบบที่คุณเป็นนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ